คุณฐานุช อุดรธานีคุณจะตัดผมทรงอะไรให้ลูกค้าครับเนี่ย
ลูกค้าขอเหมือนเดิมก็คือเป็นทรงนักเรียน ค่ะเพราะมันสั้นอยู่แล้วจัดเลย
เอาจัดเลยครับ จัดเลย
สามนิ้ว
ลุยเลยครับลุยเลย ต่ำกว่าขวัญสามนิ้วอ่ะจิกลากลงเลยครับคว่ำปัตเตอร์เลียนลงแล้วก็ดูไว้ด้วยว่า คันโยกมันมันเป็น ฟันศูนย์หรือว่าเป็นฟันศูนย์จุดห้านะครับ ดีครับ ลากลงเบาๆ จิกลากลงตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ใต้จุดขวัญไปหาหางคิ้วนะครับซ้ายขวาหรือไปหาบริเวณขมับก็ได้นะ สวยๆเลย ดีครับ
ไม่แน่ใจว่าทรงนี้จะได้ตัดไหมที่โน่นแต่ก็
เอาก็ซ้อมไว้ไงอย่างน้อยก็ตัดเดนนาดไง
ค่ะ อ้า นั่นไม่ให้ตัดนะ
ตัดตัดตัดสามีไง
สามีก็คือทรงเสย
<laughs>
หนึ่งนิ้วทั่วหัว
ดี ตัดไปเลย เราไม่ต้องลากเอาไปเช็คเลยครับเช็คเลย ไปตรวจสอบเลยครับทางโน้นก่อนครับอย่าลืมตรวจสอบเลยครับพี่น้อง เพราะมันเท่ากันไหม เท่าไม่เท่า
นิดเดียว
ตอบด่วนด่วนเลย ตอบให้ไวๆ บอกตัวเองอ่ะ ข้างข้าง เราดูดิเท่าไม่เท่า เท่าไหม
เท่าค่ะเท่า
เอาเท่าก็ ศูนย์จุดห้า เลยถอยคันโยกสุดเลยครับพี่น้อง ถอยลงมาสิครับนั่นแหละสไลด์ขึ้นไปเลยหนึ่งหนึ่งเซน ต่อยน้อยไป ขึ้นไปอีก ดีรอบหัวเลยเลยไวๆ ไวๆคลิก
ควิกควิกควิก
ดีเราทำนวนก่อนให้ข้างล่างเนี่ยถ่ายทีหลัง
ค่ะ
เราทำนวนให้มันพ้นนี่มันจุดที่มันยากอะ
เออเมื่อกี้ไม่ไปเอาบอกว่าเตี๋ยวเจ็บก่อน
ดี ดี นั่นแหละ
กระดาษหนูในกระเป๋าหนู
ดี เอาทีนี้เอา เบอร์หนึ่งมาช่วยเลย ดี นะสไลด์ขึ้นไปอีก หนึ่งเซนสไลด์สูงๆเลย นั่นแหละขึ้นไปอีก ขึ้นอีกอีกอีก นั่นแหละ ก็ให้มันต่อเป็นทีละชั้นทีละชั้นชั้นละเซนชั้นละเซนไงไปรอบหัวเลยครับ ดี ดี ดีลองถามลูกค้าในข้างบนจะเอาสั้นประมาณไหน เอาลองฟันเบอร์สองเบอร์สามไหม หรือจะซอยสั้นๆหน่อยๆเอายังไงครับพี่
เบอร์เบอร์สามเนาะเพราะว่ามัน อันนี้มันเบอร์อะไรอาจารย์อย่างเงี้ย
เอาเบอร์สามมาถ่ายจวดเลย
เอาเบอร์สามก่อนเลยนะ
อืม
เราจะได้ไหม
ทำไมพี่ถึงอยากตัดสั้นพี่
ดูแลง่าย
อ๋อเหรอ อ๋อเออสบายหัวด้วยนะ เออเหตุผลนี่ใช่ใช่เลย นะไถเป็น skinhead เลย นั่นแหละดี ไถไปเลย ดี ถ้าเบอร์สามมันยาวไปก็คุยลูกค้าเอาเอาจะเบอร์สองไหม แต่เบอร์สามกำลังสวยสภาพหนังศีรษะขาวไง ผมบางเงี้ย
ค่ะ
เราก็อย่าไปสั้นมากเอาไว้ให้เขาได้หวีบ้าง ถ้าไม่หวีให้มันคือๆหน่อยให้มันทรงหน่อย คือไถ ที่ดูดูดูได้ว่าทิศทางของเส้นผมมันชี้ไปไหนเราพยายามไถย้อนตอนะ นะครับคุณไถเฉพาะแขนเอาเฉพาะแขนคุณไม่ต้องโยกทั้งตัวครับเดี๋ยวมันจะปวดตัวอีก เดี๋ยวจะไปเดือดร้อนหมอนวดอีก ไปนวดคลายเส้น
โอ้ยตอนนี้กำลังระบมเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ เพราะว่าไม่ได้นวดนาน
ก็สู้ๆไป
ไม่ได้นวดนานแล้วพอไปนวดแล้วเส้นเริ่มคลายแล้วเป็นไข้เลยตอนนี้
เหรอ
ค่ะมีความรู้สึกว่าเป็นไข้ค่ะ
อืมให้ระวัง ดี
แต่ก็ดีเดี๋ยวผ่านไปสักสองสามวันมันก็จะดีขึ้น
ครับ ถ่ายย้ำๆตรงตรงขมับเลยดิตรงเนี้ยดำๆเนี่ย ชี้ดิชี้ดิ เออตรงนั้นน่ะ นั่นแหละถ่ายย้อนๆสไลด์ขึ้นเออ ย้ำๆหลายๆครั้งหลายรอบหน่อยจนกว่ามันจะ สั้นให้มันคืนๆกันหน่อยสวยแล้ว พอมาฝั่งด้าน
เต้ดินปะปะ
ฝั่งด้านด้านขวาเนี่ยมาพอแล้ว ฝั่งด้านขวาเห็นมันดำไหมเนี่ยนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ดี เอาหวีมาขูดๆหน่อยก็ดี เพื่อจะเช็คผมว่าผมมันล้ม ใช้หวีลากไปลากมาเนี่ย นั่นแหละ ดี
สวยละ
อืม เอาพอพอเอาหวีขาวมาหวีขาวใหญ่มา มาเก็บขมับตรงนี้นิดนึงยาวไป
โอ้ เราจะได้ตัดกี่หัวเนี่ย ค่ะ
เอานั่นแหละเอาหวีบริเวณปลายหวีนะสไลด์ตรงขมับอ่ะ ตั้งหวีขึ้น ตั้งไม่ใช่นอน นั่นแหละสไลด์ออกตรงนั้นให้มันบางหน่อย ตักแล้วก็สไลด์ออกดี นั่นแหละ ดี ดี นั่นแหละตรงไหนไม่สวยก็แต่งเลยครับพี่น้อง ทำให้มันสวย นอนหวีสไลด์เนี่ยยกลอยก็ได้หรือจะตั้งหวี หนึ่งสองสามสี่พลิกหวีกลับก็ได้นะ ตรงนี้ตรงข้อต่อเนี่ยใช่ไหมตรงขาวนวลกลืนมันทำยาก นะครับมันมีเทคนิคแบบนี้เราก็ต้องทำให้มันได้ ไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ย ไถเมื่อไรก็ได้ไถตอนจบก็ได้เราขึ้นทรงข้างบนก่อน ตัดข้างบนให้มันสวย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตรงขมับยังยาวอยู่ตรงนั้นอ่ะขึ้นไปอีกนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ บางๆหน่อยดี ดี นั่นแหละ ดีดูซ้ายดูขวาด้วยมันเหมือนกันไหม ดูด้วยดูดูดูซ้ายขวา เท่ากันไหมเหมือนกันไหม ตัวไหนที่ไม่สวยก็แต่ง นั่นแหละไล่ให้มันนวลกลืน นั่นแหละให้มันพอดีพอดี นั่นแหละ อืมเอา ได้แล้วไถข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านะข้างหน้าดิ มาข้างหน้าหวีลงมาคว่ำไปเรื่อยลงแล้วจิกลงเลย คว่ำ จิกนิดเดียว นั่นแหละคุณก็แต่งตาม ผมส่วนหน้าเขานั่นแหละดี น้อยไปขึ้นไปอีกอีก นั่นแหละดี ดี ดี แจ๋ว เอาข้างล่างก็จวดเลย จวดจวดเลยข้างล่างอ่ะ
อืมแต่
ชมแล้วกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเรียนตัดผมก็สอบถามเลยเข้ามานะครับ ไลน์ แอด at sign นะ K A S M อ่านว่าเกษมนะครับ หรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะมีสองเบอร์ ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาสอบถามละเอียดนะ ช่างนุชเนี่ยเขาก็เรียนทั้งผมหญิงผมชายนะครับ วันนี้ขอให้ช่างนุชตัดผมเก่งๆนะเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงปวดหลังก็ไปนวด
ไม่ได้ปวดหลังค่ะ
ปวดอะไรจ๊ะปวดใจ
ใจก็ไม่ได้ปวดแต่ตอนนี้เป็นไข้มีความรู้สึกว่าเป็นไข้เพราะว่า
เอาขอให้หายป่วยไวๆสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ หลังไม่ได้ปวดแต่หลังแข็ง
<laughs>
<laughs> เพราะเพื่อนจัดการแล้วไข้แตก ไปโทษเพื่อนไม่ได้นะเราสั่งเขาเอง
ใช่
อ่าเราเป็นคนสั่งเอา หนักหนัก
เรียบร้อย
เราไข้แตกเลยค่ะนะ
<laughs> ไข้แตก
อืม
เอาแขนยาวอ่ะอย่างนี้
ได้เลย
ผู้หญิงอ่ะ
มาเลยครับมาเลย
ไปให้น้องได้
ตัดผม
หมดเลยค่ะ
ตัดใครเอ่ย
แบตเตอรี่
ทำไมไม่ชาร์จมา
ดู
น้องเหรอ
เออแกมีไฟอยู่
หืม มีมีถ่านไหม
ไม่พี่พี่มีที่ชาร์จมาอยู่พี่ต้องชาร์จแป๊บหนึ่งก่อน
เออเออเออ
เออนะ
ไม่เป็นไรก็พอเสร็จพอดีใช่ไหม
เสร็จเสร็จหัวนี่พอดีแต่หัวต่อไปคงไม่ได้หัวต่อไปนี่คงจะได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
<laughs> เออเออเออ อืมอืม ก็เอาตัดครึ่งนึงไปก่อนแล้วอีกครึ่งนึงก็ค่อยมาตัดเสาร์หน้าได้ไหม
<laughs> แต่เสาร์หน้า
<laughs> ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย เทคนิคง่ายๆ สอนนักเรียนแบ่งปันให้ดู